โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่ Airport Museum เนาะ อันนี้คือตั๋วนะครับ บัตรราคา สาม ดอลลาร์ ก็เตรียมแบงค์ดอลลาร์มา จ่ายให้พอดีแล้วกันเนาะ แบงค์ดอลสามใบก็ได้ ก็จะได้ตั๋วใบนี้มา อันนี้คือบรรยากาศภายในของ อ่า Airport Museum นะครับ ก็คือมีตั้งแต่ยุคโบราณไปจนถึงแบบ อ่ากรีกโรมันแล้วก็นู่น อ่ามูฮัมหมัดอาลี ก็คือแบบยุคเกือบเกือบจะปัจจุบันละ ก็คือจะว่าไงเดียใครอยากไม่ได้เก็บ museum หรืออยากเข้ามาดูก็แนะนำเนาะ มันโอเคเลยแหละ อย่างเช่นรูปสลักอันนี้นะครับ มันก็เป็นแผ่นศิลาเนาะ อันนี้บอกว่าจากสมัยยุครอยต่อระยะที่หนึ่งดูจากศิลปะก็เห็นแหละ มันก็เป็นพวกอักษรภาพเป็น offering formula จริงๆใครเคยอ่านหนังสือที่ผมเขียนเนาะ การอ่านอักษรภาพก็ผมสอนไว้แล้วแหละ อักษรภาพพวกนี้มันอ่านยังไงนะ อันนี้ไม่ไม่ขอลงรายละเอียด อยากให้เห็นว่ามันมีอะไรบ้างละกัน อ่ามีแผ่นศิลาเนาะ โลงศพก็มีนะครับ สวยๆเลยแบบนี้ อืม มัมมี่ก็มาเนาะ อ่า เดี๋ยวดูว่าอันนี้ของใคร ก็จะมีพวก อ๋อ อันนี้มันอธิบายว่าเป็นชัปติ ชัปติคือพวกนี้ ไอหุ่นที่ อ่า ถูกเรียกมาใช้งานได้นะครับ เสกด้วยคัมภีร์มรณะ แล้วก็ อ่า ไม่ชัด ไม่ชัด เบลอ นะ เอาตามนั้นละกัน อันนี้เอาเอา เอาไปว่าให้เห็นคร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่ก็คือมัมมี่นะครับ ทำไมมันไม่อธิบายอะไร ภาพไม่ค่อยชัดเลย ทำไมเนี่ย อ่ะ ตามนั้น ข้างล่างก็มีโถคาโนปิกเนาะ ที่เอาไว้ใส่ อ่า อวัยวะภายในของมัมมี่นะครับ ก็มีสี่โถไม่ใช่ห้าโถเหมือนในหนังเนาะ อนุบิสไม่ใช่อนุบิสนะอันนี้นะ มันก็จะมีอินเซตินะครับ เป็นอ่าคนดวงหมูเทพเป็นหมาในเนาะ แล้วก็ฮาร์ปี้เป็นลิงบาบูน กับเคเบเซนูเอฟนะครับ เป็นอ่านกเหยี่ยว เนาะ โอเคเดินไปดูข้างหลังหน่อย ไออันนี้มันคือเขาเรียกว่าเป็นที่พิงศีรษะนะเอาไว้รองคอ นะครับ อันนี้ก็มีพวกเครื่องรางเยอะแยะมากมาย อืมฮึ อ่ะโอเค มาดูอันนี้มั่ง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ อ่า กำแพง สุสาน ของเนปเนเฟอร์ นะครับทำไมภาพมันเบลอตลอดเลยวะ อ่าแสงไม่พอมั้งช่างมันอ่ะ เอาเป็นว่าดูคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะก็คือมันเอาชิ้นงานมาจัดแสดงนะครับ อันนี้สมัยอาณาจักรใหม่ราชวงศ์ที่สิบแปดของโฮเรมเทปนะครับ จริงๆมันเห็นค่อนข้างชัดเจนแหละจากพวก ผ้าผ้าผิวๆเป็นจีบๆอย่างเงี้ยเนาะอันนี้อาณาจักรใหม่แน่นอนนะครับ ค่อนข้างแบบศิลปะชัดเจน อันนี้ รูปสลักจากราชวงศ์ที่สิบสอง นะครับ ก็เป็นมีผู้ชายมีผู้หญิง มีผมหลากหลายรูปแบบ เนาะเป็น Family Group คล้ายๆเหมือนถ่ายภาพครอบครัวอะไรอย่างนั้น แต่อาณาจักรกลาง อันนี้ที่น่าสนใจอันนึงก็คือรูปสลักที่เหมือนกับคนนั่งแบบนั่งใช้คำว่าไงดีอะ นั่งชันเข่าเออประมาณนั้นใช่ไหมเอออันนั้นแหละนั่งแบบเนี้ยเขาเรียกในในภาษา ที่เขาเรียกกันคือเป็น block block statue นะครับก็คือเป็นรูปสลักที่มัน อ่าไอ้คำเนี้ยคำบอกเขาว่า block statue คือเป็นคำเรียกรูปสลักแบบนี้ที่มีคนนั่งชันเข่าขึ้นมาแล้วก็มือวางไว้ แบบเนี้ยอ่าก็คือเป็น block statue เจอ ในหลายยุคแหละ อืมแต่ว่าชิ้นนี้มาจากอ่าช่วงนู่นเลยและต่อระยะที่สามราชวงศ์ที่ยี่สิบห้า นะครับ ก็ของยุคโบราณก็มีเท่านี้อีกชิ้นหนึ่งที่เด่นๆก็นี่ ห้ามพลาด เป็นรูปสลักของฟาโรห์ ราชอาณาจักรใหม่อันนี้เห็นชัดเจนเนาะมันเป็นหินแกรนิตนะครับ แกรนิตสีชมพูมันจะแบบชมพูดำๆชมพูดำๆเนาะแทรกกัน นะครับ นี่ก็บอกว่าอาจจะเป็นของฟาโรห์ทุตโมซิสที่สาม ก็เป็นไปได้แหละผมว่าศิลปะก็ใกล้ๆกันเนาะดูเผินๆคล้ายๆยุคฮาเชปซุตกับทุตโมซิสที่สามเนี่ย ถัดจากยุคฟาโรห์อาสารภาพผมก็ไม่ได้มีความรู้ชัดเจนเนาะแต่หมายถึงอยากให้เห็นว่า อืม อันนี้คือบอกชัดเจนว่ามันอยู่ในสนามบิน
دون مراقبة،
ประกาศสนามบินนะครับ
حيث يتم إزالتها من قبل الجهات الأمنية.
อ่า โอเค อันนี้ก็เกี่ยวกับเป็นเกี่ยวกับ
Attention please. For security reasons, any baggage left unattended will be removed by security personnel.
เกี่ยวกับ อ่า คริสเตียนเนาะ ใน อียิปต์ก็มีนำวัตถุมาจัดแสดงเหมือนกัน อันนี้ก็มี ผมก็ไม่ได้มีความรู้พวกนี้มากก็บรรยายอะไรไม่ได้เท่าไหร่ อยากให้เห็นภาพกันเองเนาะ เอาอะไรสวยๆมาเนาะ นี่ก็คือยุคอิสลามนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เอาตำราอะไรแบบนี้มาโชว์ ก็คือเอกสารตำราในช่วงแบบ อของคริสเตียนด้วย ภาพมันค่อนข้างเบลอว่ะ มองไม่ค่อยเห็น เอาเป็นว่าดูกว้างๆแล้วกัน ตามนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ยุคหลังแล้วนะครับ แบบคริสตศตวรรษที่แบบ ยี่สิบ เออ ก็ช่วงแบบยุคเกือบเกือบปัจจุบันแล้ว ก็คือแบบยุคอันนี้แหละมูฮัมหมัดอาลี dynasty นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ อ่ะ เอาว่ารีวิวคร่าวๆ จริงๆแล้วมันก็เล็กแค่นี้แหละ แต่ถ้าใครอยากมาเห็นของจริงแบบเดินดูจริงๆอะไรเงี้ยเนาะ ก็แนะนำนะครับผม
أيها السادة،
โอเค เ ดี๋ยว
حضرات السادة المسافرين على رحلة السعودية سكاي تيم رحلة رقم ثلاثة اثنان صفر والمتجهة إلى الرياض،
ประกาศอีก แล้ว โอเคครับ อย่า ลืม บัตรราคาแค่ สามดอลนะครับผม กับประสบการณ์นี้ได้เห็นมัมมี่
يرجى التوجه إلى البوابة رقم اثنين ستة.
กันจะๆเลยจ้ะ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย